It's now or never. Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you're doing. It's all about where you're going, no matter where you've been.
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับโบ๊ทกับคุณยุนเอ้ยไม่ใช่ดิคุณป๊อปคุณเช็คแล้วก็คุณบีมนะครับผม
คุณ
สวัสดีครับผม
คุณยุน
สวัสดีครับ
คุณยุนอยู่ไหนวะ
โอ้ยครับคุณยุนยังไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามา ติดโทษทีติด โทษทีโทษที
ติด
ปกติจุนอยู่ไงคุณจุนแกอยู่ไง
ปกติแบบคุณยุนไม่น่าจะ
คลิปนี้เป็น
อีกแหละทั้ง
พลาดนะ
คลิปนี้
ทีม คือเป็นแอคซออยู่คนเดียวอีกแล้ว
เป็นคลิปเรียกคุณยุนนะครับ
คิวเรียกคุณยุนเนี่ย
คลิปเรียกคุณยุนกลับมาครับกลับมาเถอะวันวาน
มันหวานยังหวานอยู่
ใช่คลิปเรียกคุณยุนนะ
เกาเป็นสเกลเป็นแอคซอแล้วเป็นสเกลด้วย
เราว่า กินหวานมากก็ไม่ดีนะลองเป็นหวานนะ ยังจืดได้ไหม
ลองเล่นสายอื่นให้ไหมเนี่ย
หวานหวานยังจืดอยู่ได้ไหม
มันว่ายังจืดอยู่
ลองใส่สไนดู
เฮ้ยเอาที่นายสบายใจเลย
ไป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 
เอาเลยดิ
พูดหวานจืดๆนี่เราหิวนะเราอยากกินต้มจืด
มา
ตอนนี้รอบอกเลย
เราไปทีมอะไรเนี่ยลิควิดเหรอ
ไม่รู้ว่าอย่าไว้ลบกับเพื่อน
เอบอดี้ลิง เอ้าเพื่อนโบ๊ทเราบอดี้ลิงด้วยกันเนี่ย
ไม่ลบเพื่อน ใช่ใช่ไปลบเพื่อนไปลบ
เอาไว้ลบกับเพื่อนลิขิตเลย
ใช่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  นายเล่นอะไรเนี่ยเพื่อนนายตลกกับเราเหรอเพื่อน
นายไปเลยนะเพื่อนโบ๊ท
นายตลกกับเราเหรอ
นายไปเลยนะเราจะอยู่ที่สูง
จริงไหมเนี่ย
เราจะคอยอยู่ข้างหลังเพื่อนๆนะ จริงเราจะคอยอยู่ข้างหลัง
เราปล่อยเราอยู่บนเฮ้ยมันมาแล้วมันมาฝั่งซ้ายมาฝั่งซ้าย
ไอ้พวกเนี่ยมันมีไอ้
เราเห็นมาแล้วเราเห็นมาแล้ว
ปาล์มอีกแล้ว สัตว์เลย
โอ้ยเย็ดแปดเอ้ยมัน mark แล้วมัน mark แต่ไกลเลย
มัน mark เหรอเฮ้ยมัน mark แล้วว่ะ
อืม
เนี่ย
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วอุ้ย
อยู่ไกลๆมันยังโดนอยู่เลย
เช็ดเข้ ประเดิมว่าโดนแล้วอ่ะ
ผมยังหาจุดเดินไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ยเราโดนมันเล่นว่ะ แม่งเล่นแต่สเกล ไม่ใช่ดิแม่งเอาแต่ล่องหนพวกเนี้ย
เฮ้ย
อืมมันยิงเข้าหัวเลยอ่ะ
มันจะแม่นเกินไปแล้ว
เราอยู่ที่สูงไง เราชอบตายที่สูงไม่ชอบตายที่ต่ำ
เออตายซ้ายซ่า อุ้ย มาเล่นปืนใหญ่มาเล่นปืนใหญ่ครับมาเล่นปืนใหญ่
โอ้
บัดดี้บัดดี้
ตอนไหนเล่นยากเหมือนกันว่า
บัดดี้นายพาเรามาตายเหรอ
แม่งหันมาเห็นพอดีเลย ไม่มันหันมาเห็นเราพอดี
บัดดี้นายพาเราตายอ่ะบัดดี้เฟบล็อกเกอร์
อ้าว อ้าวอะไรวะ
อืม
<laughs>
เออนายตายก็มาโทษเราอะ
เฮ้ย
กะเองนะเฮ้ยแล้วมาโทษคนอื่นนะ
เฮ้ย
สักฝุ่นไหมฮะ
สักฝุ่นมาสักฝุ่นดิ สักฝุ่นดิเพื่อน <laughs> เย็ดเข้
โอ้ยไอ้เย็ดแม่เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโดนแล้ว
ไอ้รู้นะบ้านอยู่ไหน
<laughs> เฮ้ยมันอยู่ในท่อเพื่อน
ซ้ายบนครับซ้ายบน
มันอยู่ในท่อมันอยู่ในท่อ
ซ้ายบนตรงไอ้ปืนใหญ่อะ
ปืนใหญ่อะ
ใช่ใช่มันจะมีคนหนึ่งแอบอยู่
ใต้ท่อก็มีนะใต้ท่อใต้ท่อ
กับไอ้คนที่ปืนใหญ่จะมีคนหนึ่ง
เฮ้ยมันหลบอยู่ตรงที่
มันกว้าง
คุม
เกิด
แบบให้สแกนอยู่ตลอดอะ
มันอยู่มัน
มันหลบตรงที่เกิดเพื่อน
ไอ้ห่านี่เอ้ยพูดขึ้นมาพวกเนี้ย ไม่ได้แพ้แล้วพานนะแค่แพ้แล้วอันธพาลเฉย
อ้อมหลังเลยคุณเช็คเนี่ยมันอยู่ตรงไอ้ที่มันโยนที่สแกนอยู่เนี่ย
ๆเออเนี่ยมันอยู่ม่องเนี้ยแหละ
ลั่นเลยอย่างนั้นเลย
ลั่นเลยล่ะ
มันจะเปลี่ยนจุดนะคอยดู
โอ้โหมันเอาปืนใหญ่หันมา
เดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วผมขึ้นไปแล้ว
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ตายว่ะ
ไหนวะ
ตกบ้านตาย
โอ้โหเสียชื่อหมดเลย
ไปเลย Gear วอล
ตอนไหนนี่ก็แรงแล้วเนี่ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
Gear วอล Gear
เช็ด เรามายึด chapter
ตอนไหนนี่ก็แรงเหมือนกันนะเฮ้ย
ตะป๊อป
support อะ support อยู่ไหนอะออกเวงนี่หว่าโอเคครับ
นายจะขับไปเท่า Gear มาเบียดเราทำไมเนี่ย
เดี๋ยวผมขับหาพวกนี้อยู่
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
มันอยู่ข้างบนมันข้างบนเพื่อนบอสจุดเมื่อกี้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จุดเมื่อกี้เหรอ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบน
เห็นแล้ว
มันอยู่บนหลังคา
เห็นแล้ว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 โดนแล้วเฮ้ย
ลงมาแล้วมันขี่ของผมแล้ว
โอ้ย
เย็ดเปียด
โอ้โหหลัง
ไอ้เย็ดเปียดเอ้ย
ยังอยู่ไอ้เหี้ย
ใจหมดมาเผื่อ
เย็ดเปียดเย็ดเปียด
โอ้โห
ระวังระวัง
มันขับของผมแล้วมายิงผมเฉยเลยเชี่ยเอ้ย
ข้างบนมีข้างบน
โอ้ยเราโดนเราโดนโอ้ย
เดี๋ยวมันจะส่งกลับบ้านเกิดแน่
ไอ้นี่แม่งมีโล่ข้างหลังว่ะมันได้เปรียบอะเนี่ย
อืมใช่เรายิงจากข้างหลังก็ไม่ได้อะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอยู่เป็น
<laughs> เรียกว่าอยู่เป็น
แม่ง ใช้โล่ให้เป็น
บวกเจ็ดแล้วบวกเจ็ดแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ยขุนไว้ก่อนขุนไว้ขุนไว้เอาสักบวก10ขุนไว้ก่อน
คุณไว้ก่อนเลย
ขุนไว้ก่อน
อืมโดนเลย
โอ้โดนแฟลชโอ้โดนสตันโอ้
โอ้กำลังปีนเลย
ตายละ
เราทำเล่นมามากเกินไปแล้ว
โอ้
ตอนนี้เราเปลี่ยนสายไม่ได้เหรอ
ฉันแล้วเมื่อกี้
โอ้ยมันอยู่บนหลังคา
จิมมี่แฮนอะไรของมึงนักหนาวะ
มันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคา
มันอยู่บนหลังคาเมื่อกี้ตัวนั้นผมโดนอ่ะ
เช็ดดิ เอาส้นตีนไปประทับหน้าเลยดิ
อุ้ยเชี่ยเอ้ยใครโยนระเบิดมาวะ
ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับเรานะ <laughs>
โอ้ ตายเลย
เฮ้ยมันมาสแกนหาระวังด้วย มันโยนระเบิดสแกนหา
โอ้โหบวก11บวก11ส่งไปด่วนเร็วส่งไปด่วนบวก 11อ่ะ
ได้ นาย support ได้ support ด้วย
พวกนี้เนี่ย พี่
โอ้โหเราขึ้นไปตายชิด
พูดแล้วมันขึ้นพูดแล้วมันแซดมันแซด
เราขึ้นไปตายชัด
พูดแล้วมันโซแซด
เฮ้ยทำไมไม่มีปืนวะ
มันมีกิฟมาโยฮงกิฟมาโยแฮแถวเนี้ย
โอ้โหโดนเลยผม ใครก็ได้ไปเตะผมที่เตะผมที่เออนั่นแหละเร็ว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 
มันตื่นเต้นน่าดูเลยเนี่ย เชียดแค่
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงเห็นไหมกูเป็นสไนป์สเกลอะเลงอยู่เห็นป่ะเออคนกำลังเยงเอ้ยเย็ดเอ้ยเลง แต่มันพัน
อะไรอะไร
หิวข้าวหิวข้าวเลิกเรียนมาไม่ได้กินเลยนี่5 โมง
ไอ้ไอตัวเวลไอตัวนั่นบวก11แล้วยิงแล้ว
ไหน
อยู่ข้างบนน่ะนั่นน่ะ
ไปขึ้นไปให้หมดขึ้นไปหมดขึ้นไปหมดขึ้นไปหมด
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วฟักเฮ้ยไม่ทัน เมื่อกี้จะกด R2 แล้วไม่ทัน เล่นมาเลยอะไรลอยไป
เร็ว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 ส่งมาเลย
ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปลอยขึ้นไป
มีตัวเกิดมาเอาดิเร็ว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 
เช็ดไป
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
อีกแล้ว
เร็วผูก
เร็วเร็ว
ดิ
ผูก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 
ทันไหมทันไหม
เตะเตะ
เฮ้ยไปแล้วเยี่ย
เตะ ทันปะวะ
โอ้ไม่รู้อ่ะ
แพ้วะ
ไม่ทัน
เราช้าไปวีคหนึ่ง
ช้าไปนิดเดียวเมื่อกี้มันเด้งขึ้นไปแล้วไม่เหรอ
ช้าไป
ใครตายเมื่อกี้เราอุตส่าห์ทำเป็น teammate ที่ดีนะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร เรากลัวตายรักตัวกลัวตาย
ไม่เจ๋งว่ะสไนเล่นโคตรยากเลย
เมื่อกี้มันลอยขึ้นไปแล้วอะ
เปลี่ยนสายได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนสายไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนสายไม่ได้ใช่เปลี่ยนปืนได้เปลี่ยนสายไม่ได้
ไม่ได้ต้องออกเกมแล้วเข้า ต้องออกแมตช์ก่อน
เฮียจริงๆเลย
ต้องรอด่าน
ถ้านายเปลี่ยนสายเน็ตมันจะหลุดนะเพื่อนระวังเน็ตด้วยนะ นายใช้ไวเลสป่ะ
อ๋อ
ใช่
นี่ตลกกับเพื่อนนี่ตลกกับเรา
ถ้านั้นก็ต้องใช้ Wi-Fi
<laughs> นายจะเปลี่ยนจากสายอะไรเปลี่ยนเป็นสายเหลืองกับเพื่อน
ไปไปไป
เป็นคนอะไร
หัวทองแดง
ใครก็ได้
สาย
วะเพื่อน
มาขวาเป็นเพื่อนผมหน่อยก็ดีนะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยว
ได้ผม เดี๋ยวผมย่องไป
หาที่สูงหาที่ราบสูงอยู่ก่อนเราไม่ชอบกินลาบที่ต่ำๆมันไม่อร่อยต้องที่สูง
ลาบสูงนี่กินในภัตตาคารใช่ไหม เอาชั้น20อ่ะ
ใช่ สูงใช่
เฮ้ยระวัง
มันหลบอยู่ข้างหลังครับผม
พยายามอย่าเหยียบโดนสีส้มนะ
เดินดำๆที่จะซื้อ ทำไมอ่ะ
เพราะสีส้มมันจะเห็นเราเลย
แล้วถ้าเกิดคนชอบสีส้มมาเหยียบไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ มันจะเห็นเราเลยนะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างในคุณบอสชิบหายแล้ว
เฮ้ยเราโดนแล้ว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 เราโดนแล้ว
เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย
เอือ เอือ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  โอ้ยเมื่อกี้เราจะ
มีตัวนึงเมื่อกี้
ไหนวะไหนวะไหนวะ เช็ดดิ
โอ้โหนี่ไงอ้อมมาข้างหลัง
เราทุบมันให้แล้วเพื่อนเราทุบมันให้แล้วเราทุบมันให้แล้วเราลอยไปแล้วเราลอยไปแล้ว
ผูกเลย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 ไม่ทัน
โอ้ยปลูกไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างบนข้างบนระวัง
เย็ดเปียด
มันห้อยแล้วมันห้อยผมแล้วยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงให้แล้วเช็คเรายิงมาแล้วนะ ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
อืม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มันไม่ตายว่ะอีเนี่ย
เพื่อนเช็ค
มึงไม่รู้จักตายใช่ไหม
ที่ เราตายชัดแล้วเพื่อน
เดี๋ยวอีดอกอีแรดอีแรดเนี่ยอีนอแล้วเห็นนอมันแหลมๆมากมันคงมันอยู่
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้โหมันมา3ตัวตรงนี้ตรงนี้3ตัวเลยตรงนี้3ตัวเลย เช็ดมอน
มันจะล่อให้เรายิงให้สุนหมดว่ะ
ตะบีมเล่นสไนอ่ะ
ใช่ กู reload ได้เว้ยหนู แน่ตอนเรา reload มันจะรุ่งมายิงเราก็ได้นะ แต่มันเมียช้ำ
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ที่เดิมเหรอ
บนขวาครับแถวแถวไว้ตรงทางปีนขึ้นไปบนหลังคานั่นแหละ
ทำไมมันชอบอยู่ที่เดิมวะ
โอ้
มันต้องมีจุด
ให้ตายเหอะ ระวังระวังนะพวกนี้แม่งเล่นกันเป็นทีมเป็นทีมที่ดีมากเรายอมรับ
เพื่อนระวังข้างหลังเพื่อนระวังข้างหลังไม่ทันว่ะ
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหมฉันเก็บเอาไว้
โอ้โห
อุ้ย ไอ้ห่าเอ้ยเราโดนลอยไหมเนี่ยเราโดนลอย เฮ้ยโดนลอยแล้วโดนลอยแล้วยิงเลยยิงเลย
ผมยิงทิ้งก่อน
ยิงเลยเอ้ย
เรายิงให้ละ
เออทันอยู่
ไอ้นี่มึงก็หันเล่นอยู่นั่นแหละเช็ดมอน มันก็หันปืนเล่นอยู่นั่นแหละ คือมันไม่สนใจว่าเราจะโดนจริงโดนแบบว่าเราลุกขึ้นมาได้มันไม่สนใจนะมันหมุนเล่นอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยทำไมไม่ปลูกกันเล่า
ใครโดนอะไรวะแถวๆนั้นนะ
เฮ้ยทำไมไม่ปลูกกันอ่ะ
อะเอะอะ
ผูกไม่ได้ผูกไม่ได้ผูกไม่ได้
ยิงทิ้งยิงทิ้ง ยิงทิ้งเร็วยิงทิ้ง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ยิงทิ้ง
โอ้ตกใจเพื่อนเลย
โคตรห่าเมื่อกี้ผมจะยิงทิ้งไงโอ้โหแม่งมันมาก่อน
อย่าทำให้เรา
เย็ดเปียด
เย็ดเปียด แต่ป๊อป
อย่าทำให้เราหลอนแค่กัญชาเราก็หลอน
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว ไหนวะไหนวะไหนวะ
เย็ดเปียดโอ้ยข้างหลังคุณโบ๊ทข้างหลัง
โดนมันคืนว่ะ
ทำไมมันดีเลย์เยอะจังวะสไนเนี่ยก็
ยิงเร็ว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 ชิบหายไม่ทันว่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
มันลอยแล้วมันลอยแล้วมันลอยผมแล้วยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ไหนวะไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
ไม่ทันว่ะผม
เราไม่เห็นนายเพื่อน
ไปดีแล้วเพื่อน
โอ้โหแม่งเอ้ยบวก7บวก7อะขุนมาให้ตั้งบวก10กว่านี้ ขุนมาก่อน
อุ้ยชิบหายแม่งเยอะ
เออแม่ง เชดมอน
ไอ้เย็ดเปียด ใครก็ได้ช่วยคุณหน่อย
เอานี่เอานี่เอา นี่นี่
โอ้เราโดนสตันเองว่ะ อ้าวสตันเลย โอ้ย เฮ้ยเราเหลือ5 ตัวนะ
เอ้ยเราว่าเล่น Warframe ดีกว่าเยอะนะเนี่ย
โอ้โหโดนผูกเข้าไปอีก
ตอนแรก เราเล่น Warframe เราเล่น Warframe ตอนแรกเราเล่น
เชดมอน
Warframe ดีๆอยู่ดีๆแล้วอะใครไม่รู้ชวนเรามาเล่น Metal Gear เนี่ย
เชดมอน
อะไรวะ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โหแพ้ว่ะ
เฮ้ย
ดูผมดิดูผมดิผมสุดท้ายเลยอะ
ให้ดูผมอีก
เฮ้ยไม่เป็นไรเช็คเราใกล้ๆกัน
เล่นให้เป็นเลยสายนี้เล่นสายเก่าดีกว่า